ครับและแล้วนะครับเราก็มาถึงที่อำเภอเชียงคำนะครับจุดนี้เป็นจุดสุดท้ายนะครับที่ทีมงานถ่ายทำสารคดีจากช่องสิบเอ็ดนะครับ เอ็น บี ที นะครับได้เดินทางมาถ่ายทำเพื่อเผยแพร่ กิจกรรม การขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะครับโดยเฉพาะที่นี่นะครับ บ้านพระนั่งดินหมู่ที่เจ็ดตำบลเวียงอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาแห่งนี้นะครับเป็นกลุ่มหัตถกรรมนะครับชื่อว่ากลุ่มบ้านถักทอนะครับมีตุ๊กตาน่ารักน่ารักนะครับที่ทำด้วยจาก มือของพี่น้องกลุ่มสตรีที่นี่นะครับสร้างงานสร้างอาชีพนะครับเราตามไปดูกิจกรรมกลุ่มดีกว่านะครับว่ากลุ่มเขาเป็นยังไงแล้วก็ผลิตภัณฑ์เขาน่าสนใจขนาดไหนครับเชิญด้านในครับ
โอ้ต้องบอกว่าคุ้มค่าครับจากอำเภอดอกคำใต้มาถึงอำเภอเชียงคำครับประมาณเจ็ดสิบโลแต่พอมาเห็นตรงนี้แล้วนะครับ สวยงาม อบอุ่น
ค่ะ
มากๆครับสำหรับกลุ่มนี้
ด้วยภูมิปัญญา
ครับผมอยากจะให้เห็น
นะคะ
เรียกว่าอะไรบ้านเรือน นะครับรวมถึงสิ่งของในวันนี้นะครับกับกองทุนสุดท้ายที่เราได้มาอยู่ตรงนี้
ค่ะ
น่ารักครับอยากจะให้พี่น้องสตรีไทยนะครับได้เดินทางมาเห็นแบบนี้เหมือนที่เราได้อยู่ตรงนี้ครับ อันนี้เป็นกลุ่มอะไรครับ
เป็นกลุ่มถักทอค่ะ
ถักทอ
บ้านถักทอเขาเรียกบ้านถักทอค่ะ
ออกแบบได้น่ารักและของแต่ละอย่างก็ ย้อนยุค
ค่ะ เป็นภูมิปัญญาของท้องถิ่นด้วย
ครับ
ที่มาผสมผสานกับสากลค่ะ
ครับผมเอาล่ะเนี่ยแหละครับก็คือตัวอย่างนะครับอันนี้คือ
น้องพอเพียงค่ะ
น้องพอเพียงเล่นกันเถอะ <laughs> มันเล่นกันเถอะ
ตรงนี้ก็เป็นผ้าพื้นเมืองไทยลื้อค่ะ
อ๋อไทยลื้อไทยลื้อก็จะแบบเป็นอย่างนี้เลยแล้วก็จะพัฒนาการก็จะมีผ้าโพก
เอามาแต่ง
ค่ะจะมีผ้าโพกหัวได้ด้วยนะคะ
โพกหัว
ทั้งผู้หญิงผู้ชาย เอ่อ อยากจะบอกนิดนึงนะคะว่าที่มาของน้องพอเพียงเนี่ยคืออะไรนะคะ ก็เดิมเขาก็เอาเศษวัสดุอีกอะค่ะนะคะเศษวัสดุที่เหลือใช้เนี่ยค่ะ
อืม
มาทำตุ๊กตาเล่นๆนะคะ ทำไปทำมาก็ปรากฏว่ามีคนชอบค่ะ สั่งซื้อนะคะ
ครับ
ก็เลยกลายเป็นน้องพอเพียง เริ่มจาก อ่า สิ่งที่เหลือใช้นะคะ นะคะ
อื้อหือ
เศษวัสดุเล็กๆน้อยๆค่ะ มาประกอบกันเป็น สิ่งของที่สวยงาม เป็นตุ๊กตาที่สวยงามค่ะ ตอนนี้ส่งออกต่างประเทศด้วยนะคะ
ส่งที่ไหนครับผม
ส่งญี่ปุ่นแล้วก็ออสเตรเลียแล้วก็
โอ้
อะไรนะ ตะทำตลาดเอ่อของเรื่องของยุโรปไว้ค่ะ
ไม่ธรรมดาครับเพราะว่าที่ผมทราบมาเนี่ย ตุ๊กตานะครับน้องพอเพียงเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
สามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าได้
ได้ค่ะ
สามารถใส่หมวกให้น้องเขาได้
ได้ค่ะ
สามารถใส่รองเท้าให้น้องเขาได้
ถ้าเอาไปแถวยุโรปก็เป็นเป็นตุ๊กตายุโรปไปเลย
เป็นฝรั่ง
โอ้โห
เป็นฝรั่งไปเลย
คือจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้ใส่ชุดประจำของไทยลื้อก็ได้นะครับ อาจจะใส่ชุดอย่างอื่น
ค่ะ
คือหลายโอกาสมากๆ
อื่นได้
น่ารักครับ
ค่ะ ถ้าไปทางใต้ก็แต่งเป็นชุดใต้
เนี่ยแหละครับ
ค่ะ
บอกแล้วครับว่าโอ้อยากให้เดินทางมาเห็นกับตาตัวเองจริงๆเลยนะครับ มาได้ที่อำเภอ
ที่ อำเภอเชียงคำ
เชียงคำ นะครับ จังหวัดพะเยา เอาล่ะ
ค่ะ
ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี
ค่ะ
ตรงนี้เราไปกู้ยืมเงินมาเป็นจำนวนเท่าไหร่ครับ
จำนวนกลุ่มถักทอกู้เงินของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดพะเยาอยู่ ห้าหมื่น บาท
ห้าหมื่นบาท ห้าหมื่นบาทตรงนี้เราเอามาบริหารจัดการอย่างไรจากจากทุนที่เราอยู่ตอนแรกอยู่แล้ว
ทุนทุนเดิมเรามีอยู่แล้วค่ะ การเอามาบริหารจัดการก็หมายความว่าประธานกลุ่มคุณสายอรุณเวียงคำน้องน้องอ๋อยเนี่ยค่ะเขาเขาอยากได้เขาอยากได้เพื่อขยายตลาดเพิ่มเพราะเงินทุนยังขาดอีกนิดนึง
ครับ ฮะ
การขยายตลาดอย่างเปิดตลาดเนี่ยไปซื้อของถ้าซื้อทีละเล็กละน้อยมันก็แพงนะคะไอ้
แพงอ๋อต้องซื้อเยอะๆอ่ะตามตามหลักเลยซื้อเยอะถึงจะถูก
ต้องซื้อเยอะๆตามหลัก ค่ะอ่าซื้อเอามาเพิ่มในเรื่องของการขยายตลาดแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ในด้านการผลิตค่ะตามที่ตลาดตามที่ออเดอร์เขาสั่งมา
ครับผม ครับ
จะได้ครบตามที่เขาสั่งมาเนี่ยค่ะเพราะว่าเขายังขาดเงินทุนหมุนเวียนอยู่ทุนเดิมเขามีอยู่แล้วเนี่ยเขาก็เอามาเสริมตรงนี้อีกก็เป็นการเพิ่มตลาดและเพิ่มรายได้ให้กับสมาชิกและกลุ่มด้วยค่ะ
อืม ครับผมก็ดีดีขึ้น
ดีขึ้น
เรื่อยๆตามลำดับ
ค่ะ
ครับผมแล้วไอ้พวกสิ่งที่เราคิดเนี่ยอย่างเช่นอย่างที่ท่านพัฒนาการบอกนะครับว่ามาจากเศษด้ายก็ดีหรือว่าชุดต่างๆที่เราคิดยังไงอะว่าทำไมตุ๊กตาอย่างน้องพอเพียงเนี่ยจะต้องเปลี่ยนชุดได้
คิดยังไงเหรอคะ
หลักการตรงนี้ครับ
คือ หลักการตรงนี้คือน้องอ๋อยเขาคิดว่าเออเศษเศษผ้าเศษผ้าที่อย่างเมื่อกลุ่มทอผ้าเขาเศษอย่างนี้เขาไม่ใช้ละเขาแต่งเสร็จแล้วเขาก็น้องอ๋อยก็มาดูเอ๊ะเอามาใส่น้องพอเพียงดีไหมอ่า
อือฮึ อืม อ๋อ
มาออกแบบการตัดเย็บอ่าไทยลื้อเขาตัดเย็บยังไงเสื้อนี้เขาทำยังไงผ้าผ้าชิ้นนี้พอไหมที่จะทำแบบนี้ก็เอามาให้ช่างนะ
อืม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  ครับ ครับ
ฝ่ายตัดเย็บเขาดูฝ่ายตัดเย็บว่าได้นะตรงนี้เราแต่งนะ
ครับ
ดูแล้วน่ารักดีอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับผม
ก็เลยเริ่มเป็นเป็นจุดประกายที่เอาเศษเศษผ้าอย่างกลุ่มกลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่มอะไรนะตัดเย็บในบ้านเนี่ยที่เขาทิ้ง
ครับ ครับผม อืม
น้องอ๋อยก็ไปเอามา
ไปเอามา
เอามาแล้วก็มาแปรรูปมามาลองผิดลองถูกดูตั้งหลายครั้งเหมือนกันกว่ากว่าจะมาเป็นอย่างนี้นะคะ
ครับ ขายดีไหม
ค่ะขายดีมาก
ขายดีครับคือต้องบอกว่าคือพอเราเห็นแล้วเนี่ยนะครับทำให้
ค่ะ
น้องพอเพียงเนี่ยมีคุณค่าขึ้นมา
ใช่ค่ะ
หลังจากที่แทนที่จะเป็นตุ๊กตาธรรมดาหนึ่งตัวที่มีลวดลายต่างๆ แต่นี่คือมีเสื้อผ้าให้เขาใส่
ค่ะ
นะครับมีเครื่องประดับ
นอกจากนั้นนะคะน้องอิด
ครับ
ตุ๊กตาน้องพอเพียงเนี่ยก็มีหลายขนาดนะคะ บางขนาดก็ตัวโตเท่าเด็ก
ครับ ครับ
นะคะ แล้วเวลาผู้ปกครองเข้ามาซื้อเนี่ยเขาก็จะให้ถักเสื้อเขาบอกว่าให้ลูกเขาใส่ได้ด้วยตุ๊กตาใส่ได้ด้วยอย่างนี้นะคะ
อืม <laughs> ครับ
ค่ะก็ใส่เปลี่ยนกันพี่น้องคนจริงกับตุ๊กตาอะไรเงี้ยค่ะก็มีมีหลากหลายนะคะค่ะ
<laughs> ครับ น่ารักจริงๆครับ
น่ารัก
ซึ่งต่อไปเนี่ยนะครับ เราได้มีความคิดไหมครับว่าเราอยากจะพัฒนาของเรา หรือถ้ามีเงินทุนมากขึ้น หรือตรงนี้ work แล้ว ดีแล้ว สามารถคืนเงินให้กับกองทุนได้สำเร็จ
อ่ะ
อาจจะมีการปล่อยหมุนเวียนนะครับ ให้กู้ยืมเงินใหม่ อาจจะได้มากขึ้นกว่า ห้าหมื่น บาท คิดไหมครับว่าต่อไปเราจะนำเงินที่มากกว่าเก่ามาทำอะไรครับ
ก็คงส่วนใหญ่ก็คงจะมาในเรื่องของออกแบบ
อืม
ออกแบบให้ให้ให้มันมีแบบใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ในเรื่องของขยายการตลาดด้วย
ครับ
ณณเดี๋ยวนี้การตลาดออเดอร์สั่งมาเยอะ
โอ
เราผ้ลิตไม่ทันฝ่ายการผลิตก็ผลิตไม่ทันบางทีต้องตีหนึ่งตีสองได้นอนกันอะไรประมาณนี้ค่ะ
<laughs> ครับ ครับ
ก็คงถ้ากองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเพิ่มในเรื่องของวงเงินกู้กลุ่มถักทอก็คงจะจะดีใจอะนะคะได้เยอะอีกอีกหน่อยนึงก็มาเพิ่มในเรื่องของการลงทุน
ครับ
การขยายตลาดและก็ออกแบบผลิตภัณฑ์ค่ะ
ครับผม โอ้โห วันนี้ก็ต้องบอกว่าเห็นอะไรเยอะนะครับ
ค่ะ
วันนี้รวมถึงที่นี่ด้วยที่สุดท้าย ถือว่าเป็นการมาเยี่ยมชมกลุ่มสุดท้ายที่ที่น่ารักมากๆนะครับ ขอบคุณพี่ด้วยครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
คือต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ หลังจากที่ผมเดินทางไปหลายๆกลุ่มนะครับ ในในจังหวัดพะเยาเอง
ค่ะ
เห็นประธานกลุ่มแต่ละกลุ่มเข้มแข็ง เห็นความสามัคคีกันครับ ของสมาชิกในแต่ละกลุ่มเองนะครับ ที่กู้ยืมเงินมา แล้วก็เห็นความอบอุ่นที่แต่ละอำเภอที่เราได้เดินทางไป ชาวพะเยาต้อนรับดีมากครับ จะอากาศหนาวๆนี่หายหนาวเลย เพราะว่าอบอุ่นจริงๆ รวมถึงท่านพัฒนาการจังหวัดพะเยาด้วยครับก็
โอ้ต้องขอบคุณค่ะ
โหเป็นสตรีด้วยนะครับ น่าจะเป็นแบบอย่างให้กับพี่น้องสตรีในจังหวัดพะเยาได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ดูแลดีมาก
โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ โอกาสนี้ต้องขอขอบคุณพัฒนาการจังหวัดพะเยาด้วยนะครับ ท่านพัฒนาการณัฐยาพรศรีสุบรรณครับผม ผมมีโอกาสจะมาเที่ยวพะเยาท่านเชิญชวนเชิญชวนนิดนึงครับ
ยินดีมากค่ะ ค่ะก็อยากจะเชิญชวนนะคะพะเยาเนี่ยเรามีของดีเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็อากาศก็ดีด้วยนะคะมีสถานที่สวยงามมากมายอย่างแม้แต่อำเภอเชียงคำเนี่ยค่ะจะมีพระที่มีชื่อเสียงคือพระนั่งดินพระนั่งดินนี่ท่านมีประวัติศาสตร์นะคะว่าเป็นพระที่เอ่อองค์ท่านนะคะนั่งอยู่บนดินนะคะแล้วก็เคยมีคนที่จะยกท่านให้สูงขึ้นแต่ปรากฏว่ายกไม่ได้นะคะคือเป็นความศักดิ์สิทธิ์ของท่านที่ว่าท่านจะต้องอยู่ในระดับนี้อะไรอย่างนี้ค่ะนะคะแล้วนอกจากนั้นก็จะมีภูเขาสวยๆมากมายนะคะอย่างภูลังกาก็ดีนะคะ ภูชีฟ้านะคะที่อยู่อยู่เขตเชียงรายนะคะก็ไปทางทางพะเยาได้และส่วนหนึ่งของภูชีฟ้าก็อยู่ในจังหวัดพะเยาด้วยนะคะนอกจากนั้นก็ยังมีน้ำตกอุ่นที่ภูซางนะคะแล้วก็มีชายแดนที่อยู่ติดกับลาวนะคะของของเราเนี่ยมีติดกับลาวด้วยแล้วก็ทุกปีในเดือนธันวาคมเราจะมีงานตักบาตรสองแผ่นดินนะคะยังไงก็เชิญชวนนะคะค่ะ
ครับผมรวมถึงเรื่องของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีด้วยนะครับ สามารถมาติดต่อได้นะครับ ทางพัฒนาการจังหวัด
ได้
หรือว่าทางอำเภอหรือทางชุมชนเองครับสำหรับวันนี้นะครับอยากจะบอกว่าเรื่องราวที่มีประโยชน์เกี่ยวกับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรียังไม่หมดไปเพียงเท่านี้นะครับ ติดตามให้ดีครับว่าข่าวสารในแต่ละจังหวัดจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างกับช่วงรอบรู้เรื่องกองทุนครับ
สวัสดีค่ะอันนี้อ้อยหอมประธานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดพะเยา วันนี้เป็นโอกาสดีมากนะคะที่ทางสถานีวิท โทรทัศน์ช่องสิบเอ็ด ได้มาร่วมรายการกับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดพะเยาสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา พร้อมกับ คณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับตำบลอีกสี่ตำบล ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสดีที่จังหวัดพะเยาเราได้เลือก กลุ่ม อาชีพของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่ประสบความสำเร็จในการ ทำอาชีพซึ่งแต่ละกลุ่มของจังหวัดพะเยาทั้งหมดมีสี่กลุ่มที่เราได้เลือกสี่กลุ่มสี่ตำบลสี่อำเภอเป็นกลุ่มที่ ใช้เงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในส่วนของเงิน อาชีพ
ครับเป็นไงบ้างครับ กิจกรรมของกลุ่มบ้านถักทอนะครับ น่าสนใจทีเดียวนะครับ วันนี้นะฮะการถ่ายทำสารคดีนะครับ ก็ได้สิ้นสุดลงไปแล้วนะครับ แหมน่าประทับใจที่น้องอะไรครับ
น้องถักค่ะ
น้องถัก
ค่ะ
มีน้องถักและน้องอะไรอีกครับ
น้องทอ
น้องถักและน้องทอนะครับ เป็นตุ๊กตาเอ่อเป็นประจำของกลุ่มบ้านถักทอนี้นะครับ ก็ขอกราบขอบคุณนะครับ ทีมงานของ คณะถ่ายทำสารคดีจากช่อง สิบเอ็ด นะครับ จากสถานีวิทยุสถานีโทรทัศน์นะครับ ช่อง เอ็น บี ที นะฮะก็ขอขอบคุณนะครับที่ได้มาร่วมถ่ายทำและก็การเผยแพร่นะครับ ขอขอบคุณทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาท่านชูชาติกิลแปง ขอขอบคุณทางท่านณัฐยพรศรีสุบรรณและก็ทีมงานของพัฒนาชุมชนทุกๆคนนะครับ
ค่ะ
วันนี้รายการเปิดโลกชุมชนบนสื่อออนไลน์ขอนำจากลาท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ อาทิตย์หน้าครับ สวัสดีครับ